คารวะพระแม่
สรุปตรง
คารวะพระแม่ นี่ก็ไม่ดีนะ
นี่ทุกคน
สีสดมากทุกคน เปลี่ยนกล้องนะคะ
ในกล้อง เพราะว่ากล้องที่แล้วคือเมมเต็มนะคะทุกคน
มันเต็ม
กล้องนี้คือแบบสีคือแบบโอ้ my god ฉูดฉาดมาก
สีสันแสบตามากค่ะทุกคนลดแสงโทรศัพท์นิดนึงนะ
ตอนนี้มือพี่เริ่ม เริ่มเหลืองแล้ว เหลืองไม่รู้จะเหลืองจากอะไร เหลืองน่าจะเหลืองจากอันนี้ แล้วแกะตรงไหนก่อนดีอะ
มัน
นี่เหรอ
มันแต่พี่เลยพี่จะแกะจากตรงไหน
พี่อยากแกะให้มันทะนุถนอมที่สุดอะแต่มันดูจะท่าจะทำไม่ได้
ตรงนี้มีสกอตเทปอยู่นะ
เธอ เธอ
ของขวัญที่ยากที่สุดในชีวิตนะคะทุกคน
และรู้สึกว่าอันตรายมาก ในการแกะครั้งนี้
สีหลุดเฉยๆสีหลุด
มันดูทำไมดูมันดึกดำบรรพ์จังอะ
ดึกดำบรรพ์มากพี่ไม่ทำตั้งแต่
แล้วคือพี่พี่จะเก็บใส่กล่องเดิมยังไงนะ
ไม่ทำตั้งแต่วันที่ยี่สิบพี่
มินแล้วพี่จะเก็บใส่กล่องเดิมยังไงอะ
คืออะไรอะ
แบบว่าถ้าพี่ได้ของขวัญแล้วพี่จะเก็บใส่กล่องเดิมยังไง อุ๊ย
ทุกคนดู
โอ้ my god ขาด
แต่ว่ายังไงก็ต้องแกะแล้วก็ทิ้งนะคะทุกคน
จริง พี่ไม่แกะแบบดึงเลยแล้วกันนะ
ได้เลยพี่
ไม่ชอบเลยอ่ะ
มินว่าใช้กรรไกรดีกว่าไหม
เฮ้ย sorry แล้วคือแบบพี่ฉีกต่อหน้าต่อตาผู้ทำอ่ะ ฉีกของเขาต่อหน้าต่อตาผู้ทำ
เริ่มเห็นข้างในแล้วค่ะทุกคน
นี่
แต่ของข้างในอาจจะไม่ใช่นะ
ทำไมแกะลำบากไปนะคลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย
อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะพี่นะ เพราะว่ามินดึกดำบรรพ์แล้วแต่ปีที่แล้วนะ
ฮะ
กล่องเนี้ย
แล้วไอ้นี่มันจะเสียไหมอะ
ขนมหมอ ขนมเมื่อวันที่ยี่สิบ
ก็นานอยู่นะ
แต่เขาเกิดว่าขนมมันมันเหนียวใช่ไหมมันก็เอาอันใหม่พี่ได้ อะไรพี่
แกะไม่ออก
ข้างหน้าทางนี้พี่ เดี๋ยวพ่น
เดี๋ยวเราตัดมาที่แกะออกแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเมมเต็ม
ตอนนี้เริ่มเห็นด้านนี้แล้วนะคะ เขาไม่ได้จ่ายแต่เราจ่าย แต่มินจ่ายสิ อุ๊ย แพ้เด้
ปีใหม่เลย อันนี้คืออะไรอะ โอ้ ขวัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้แกะง่ายหน่อย โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะทีหลังนะอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลุยนัทเหมือนเดิม รสปลาหมึก รสปลาหมึก ต่อไป อู้ ทุกคน
วาดนานมาก
สวยมาก
วาดเป็นอาทิตย์นะคะรูปนี้
อันนี้สวยมาก
มีข้างหลังด้วยนะพี่
ตรงนี้เขียนว่าสุขสันต์วันปีใหม่สองห้าหกห้า
อันนี้เป็นกรอบรูปนะพี่อย่าแกะออกนะ
เอาก่อนลูกเหรอ แล้วก็มันมีแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่แล้วขึ้นบ้านใหม่พี่ชมพู่จริงๆขึ้นบ้านใหม่มินนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะถ่ายด้วยนะคะว่าขึ้นบ้านใหม่มินเออมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาดูบ้านใหม่มินด้วย
ใช่ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ก็คือยังไม่ตกแต่งนะคะยังไม่เข้าไปนอนเนาะ
อุ้ย อุ๊ยเหมือนอยู่นะแต่แต่แต่หน้ามินเบี้ยวแต่หน้าพี่เหมือนมากทุกคนดูทุกคนดูเบิงเบิงเบิง
มีด้านหลังด้วยนะ
ทุกคนเหมือนมาก
มีด้านหลังตรงนี้นะคะมันก็มีเยอะนะไม่ชอบรูปนี้มากกว่าทุกคน
มินลองแตะหน้าตาพี่หนึ่งครั้งได้ปะ เบอร์อะไรเลย
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
โอ้นี่เหมือนมาก เดี๋ยวเราจะ insert รูปให้ดูนะคะว่ารูปจริงๆแล้วเป็นยังไงตรงนี้ เฮ้ยทุกคน เหมือนมากแต่นี้มินอาจจะหน้าเบี้ยวไปนิดนึงแต่ก็